ใครนะครับผมที่สนใจรหัสนี้ครับผมไม่เกิน 2,000 แน่นอนเลยนะครับผมใครที่สนใจหัวขาวแล้วก็หัวแบบความแรงแบบนี้ครับผมก็ลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็ทักเฟซนี้มานะครับผมก็ลืมกดติดตามนะครับผมเพราะว่าเฟซนะครับผมพี่ก็จะขายรหัส Free Fire ไปด้วยนะผมถ้าพี่ไม่ลงคลิป YouTube ก็อาจจะลงคลิปในเฟซไว้นะครับผมใครที่สนใจนะครับผมก็ลืมติดต่อมาเลยนะครับทั้งเฟซแล้วก็ไลน์นะครับผมเดี๋ยวพี่จะแปะไว้นะครับผม นี่นะครับผมเดี๋ยวพี่จะแปะไว้แบบนี้นะผมก็ต้องติดต่อมานะครับผม
I love feeling.